ตามรายงานล่าสุดราคาของเหรียญ Pepe ได้พุ่งทะลุ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่าง KuCoin และ Crypto.com ได้ประกาศรายชื่อของ Pepe บนแพลตฟอร์มของตน ความรู้สึกใหม่ในหมวดของมีมเหรียญ Pepe กำลังลุกเป็นไฟด้วยการบรรลุรายการย้อนหลังในการแลกเปลี่ยน crypto อันดับต้นๆ ราคาของ Pepe ได้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นหลังจากที่ Binance และ KuCoin ได้ประกาศรายชื่อ Pepe บนแพลตฟอร์มของตน การแลกเปลี่ยน crypto ระบุว่าพวกเขาภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ลงรายการโครงการที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งโครงการ การเข้าร่วมท่ามกลางความนิยมของเหรียญมีม Crypto.com ยังคงประกาศรายชื่อ Pepe และกล่าวว่าสามารถซื้อเหรียญมีมที่ได้รับความนิยมในราคาจริงด้วย ยู เอส ดี อี ยู อาร์ จี บี พี และอื่นๆ การฝากเงินจะเปิดทันทีในขณะที่การซื้อขายจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสองจุดห้าศูนย์ น ของวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ยู ที ซี และการถอนจะเปิดใช้งานตั้งแต่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ยู ที ซี โดยณเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Pepe ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุด มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สามสี่สามสามสี่เก้าเจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่า Pepe นั้นยังคงมีอนาคตที่สดใสหลังจากที่กระดานเทรดทั้งใหญ่และเล็กเริ่มทำการ listing เหรียญ Pepe บนกระดานเทรดของตนในฝั่งทิศทางของ FLOKI Inu เองตอนนี้ FLOKI Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สี่เก้าศูนย์ห้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ